สวัสดีครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ iPad Pro 9.7 นิ้วนะฮะ มีหลายคนให้อยากทราบมากนะครับ หลังจากที่ผมโพสต์ลงไปในแฟนเพจ CyberBIZ ส่งข้อความเข้ามาอะไรเข้ามาหลายๆคนนะครับ บอกว่าอยากจะรู้ประสิทธิภาพของเจ้า iPad 9.7 นิ้วเนี่ย iPad Pro 9.7 นิ้วว่า จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับรุ่นพี่ที่เราเคยทดสอบไปได้ไหม ตอนนั้นผมจำได้ตอนเราทดสอบ iPad Pro 12.9 เราลองตัดไฟล์วิดีโอ 4K ความยาวเกือบ 10 นาทีนะครับ ทุกอย่างทำได้ลื่นไหลมาก มาใน iPad Pro 9.7 นิ้ว หลายคนก็ยังคงมีความแบบคับข้องใจนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น iPad ที่ลดสเปค เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้แหละครับ จะเป็นตัวพิสูจน์ได้อย่างดี โดยการทดสอบประสิทธิภาพวันนี้เราจะไม่เน้นเรื่องผลคะแนนเนาะ เพราะว่าผลคะแนนมันกินไม่ได้อะทดสอบไปก็เอาไปทำสถิติ วัดผลมากกว่า แต่พอใช้งานจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทดสอบเรื่องการใช้งานจริงกัน โดยแอปที่เราจะนำมาทดสอบในวันนี้จะมี 3 ตัวด้วยกันนะฮะ โดยทั้ง 3 ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสวิตช์การทำงาน ไปไปมามาให้เครื่องมันรู้สึกสับสนทำไมต้องประมวลผลซับซ้อนอะไรขนาดนี้ เราจะมาเค้นประสิทธิภาพเขาออกมาครับผมโดยแอปมี 3 ตัวก็คือตัวแรกคือ Nano Studio ตัวแอปตัวนี้เป็นตัวทำเพลงเนาะซึ่งผมก็ชอบอยู่ชอบใช้อยู่ประจำแหละตั้งแต่ตัวสมัย iPhone ตั้งแต่ 5 มั้ง 4S หรือ 5 อะไรนั่นแหละครับ ตัวที่ 2 เป็นเกมนะครับ ตัวทดสอบตัวที่ 2 เป็นเกม เกมตัวนี้ใช้ชุดคำสั่ง Metal นะฮะ ดึงประสิทธิภาพค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ iMovie นะครับ iMovie เป็นตัวตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้มีคนฝากมาอยากรู้ว่า 9.7 นิ้ว iPad Pro 9.7 นิ้วมันจะตัดวิดีโอ 1080p แบบหลาย ๆ คลิปต่อเนื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยคลิปที่ผมเอามาตัดต่อใน iMovie เนี่ยเป็นแบบพิเศษ ก็คือดึงมาจาก Nikon D750 นะครับ เอาให้มันเต็ม ๆ กันไปเลย 20 คลิป ใส่เข้าไปใน iMovie ลองตัดต่อดู เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ลองทำงานสลับกันไปสลับกันมาให้เครื่องมันงงเล่น ให้เครื่องมันประมวลผลหนัก ๆ ดูว่ามันจะมีอาการสะดุดหรืออะไรยังไงไหมนะครับอ๋อแล้วตัวสุดท้ายขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งผมอยากจะทดสอบร่วมด้วยก็คือตัวนี่ครับ แอปทำเพลงของ Apple นั่นเองนะครับ GarageBand นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันด้วยความที่มีฟีเจอร์ใหม่นะ Live Loop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้โอเคอยู่ ยังลื่นอยู่นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร Live Loop ก็คือมันจะเล่นคลิปเพลงเสียงสั้นๆเนี่ยเอามารวมกันแล้วเล่นเป็นดนตรีเพลงเพลงหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งมันจะใช้หน่วยประมวลผลค่อนข้างเยอะแล้วก็แรมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อ่ะพอใจผมพอใจแค่นี้ละอยากจะเปลี่ยนไปใช้แอปต่อไปสไลด์มา ตัดวิดีโอกันเลยดีกว่าครับอันนั้นก็ให้มันทำงาน background ให้มันอยู่ background นั่นแหละ ดูกัน ยังลื่นไหลนะฮะ ไหมฮะลื่นไหลมาก นะฮะอันนี้เล่นลองเล่นแบบว่า คลิปซ้อนคลิปกันนะฮะเหมือนเล่นไฟล์วิดีโอ 1080p 2 ไฟล์พร้อมกัน ในขณะที่ยังมีแอปตัวนั้น run background อยู่ตั้ง 3-4 ตัวเลยนะ ยังลื่นไหลอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณที่ถามมาคุณที่อยากเห็นประสิทธิภาพการตัดต่อบน iMovie นะฮะบน iPad Pro 9.7 ได้เห็นแล้วนะฮะว่ามัน ทำงานได้ลื่นไหลมาก ลื่นไหลครับ ตัวต่อไปเล่นเกมกันมา แอปทั้งหมดยังรันอยู่นะฮะไม่ได้ปิด ก็ยังคงลื่นนะฮะ ลำโพงนี้ก็ถือว่าเสียงค่อนข้างจะดีนะครับพอๆกับตัว iPad Pro 12.9 เลยนะครับแต่จะเบากว่านิดนึงแต่ความหนักแน่น ความฉลาดของลำโพงยังเหมือนเดิมครับเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ อ่ะพอแล้วเล่นเกมมาทำ Nano Studio กันตัวนี้นี่ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะกินทรัพยากรพอสมควรนะฮะ จะเห็นว่ายังลื่นไหลนะฮะ ทุกอย่างยัง perfect นะฮะเราจะทำเพลงเห็นไหมฮะ จะกดอะไรมันก็ยังคงโอเคอยู่ เห็นไหมฮะ นี่ผมก็ทำเพลงไปด้วยนะทำแบบสดๆกันอย่างเงี้ยแหละ มั่วๆไปเล่นนะ อ่ะ ไหนกลับไปไอ้นี่มั่งอ่ะกลับไป GarageBand มา Live Loop กันต่อ นะฮะ สบายครับไม่ต้องกลัวเลยทุกอย่างยังคงทำงาน <laughs> เลื่อนไหลนะสวิตช์อารมณ์กันไม่ทันเลย นะฮะ อันนี้คือการทดสอบที่เราจะพยายามเค้น CPU มันทำงานหนักๆนะดูว่ามันจะมีอาการแบบว่าแรมหมดแอปเด้ง force close อะไรเหมือน tablet หลายๆรุ่นไหมนะครับ ก็ยังไม่เจอนะผมก็ยังไม่เจอเอากลับมาดูวิดีโอ 1080p 20 คลิปเอา เล่นซ้อนกันด้วย นะฮะ เลื่อนเร็วขนาดไหนมันก็ยังลื่นไหลอยู่เห็นไหมฮะกลับมาเล่นเกมเอา ไม่มีครับยังไม่เจอปัญหาการแรมหมดหรือว่า เครื่องค้างเครื่องแอปเด้งอะไรฮะทุกอย่างยัง นะฮะ ทุกอย่างยังทำงานได้ลื่นไหล ไหมฮะแต่จะ มีอาการช้าลงนิดนิดเดียวเท่านั้นฮะแต่ทุกอย่างยังคง smooth อยู่ นะครับไอ้ที่ช้าลงก็คือกดคำสั่ง <laughs> กดสั่งงานแล้วมันไม่ยอมเล่นตามแต่มันแค่เสี้ยววินาทีเองใช่ไหมฮะอย่างที่เมื่อกี้เรากดไปแล้วมันไม่ยอมเล่นนิดนึง โอเคลื่นไหลไหมฮะ เปลี่ยน EDM เลยอะ แอปน่าจะใช้ทรัพยากรเยอะสุดนะครับเพราะว่ามันต้องโหลดคลิปเสียงนี่โอ้โหดูดิกี่คลิปนะฮะเพียบเลยเห็นไหมฮะ มาเพียบเลย3 1 2 3 4นะ การตอบสนองยังดีครับ1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหม ทุกอย่างยังดีอยู่ลื่นไหล นะครับ ก็นี่แหละครับการทดสอบประสิทธิภาพ iPad Pro 9.7 นิ้ว หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านหลายคนที่ กำลังตัดสินใจที่จะไปเลือกซื้อ iPad Pro 9.7 นิ้วอยู่ นะครับผมก็หวังว่าคงจะได้เห็นแล้วว่า iPad Pro 9.7 นิ้วการทำงานทุกอย่างเหมือนกับ iPad Pro ตัวท็อปสุดเลยนะครับไม่ต่างกันประสิทธิภาพทุกอย่างดี perfect เหมือนกันหมดครับ ขอบคุณครับ